สวัสดีค่ะ ไปเล่นทะเลกับเพื่อนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนเขาเล่นอยู่กันอยู่ตรงทะเลค่ะหนูเกือบหงายหลังเลยค่ะกับเพื่อน
อ้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะบาย ไอ้กูนั่งข้างบนเลยนะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องอายค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องอายค่ะ
อันนั้นชื่ออะไรน่ะน้องนั่น
น้องมานัท
โอเค
อยู่แล้วค่ะ
อิ่มแล้วเหรอคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เหรอคะ เหนื่อยหรือยัง
ยัง
จะไปเล่นต่อ
เดี๋ยวอาจจะเข้ามาก่อนแล้วก็ระเบิดครับ
โอเคค่ะ
ป้าป้าอันนี้หอยแม่ที่มันเป็นแบบที่ป้าถามว่าอะไรอ่ะ
ไหน
นี่มันเป็นหอยแม่
จะไปไหนคะ
จะกลับบ้านแล้วครับ
เอากลับแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอคะ
เหนื่อยแล้ว
บ๊ายบาย โบนัส
กับปลาเรามีปูกับนี่อุ้ยเราก็ไปเลย
อืมบอกว่าในภายในมีตัว เองไม่วางภายในอ่ะ เอาไปก่อน ต้องตามลำดับดิ เราเราเบียดไม่ได้อะไม่เอาเพราะว่าเอา ตัวตัวนี้เท่าไหร่พี่ รวมรวมกันสี่ร้อย อันนี้ประมาณกี่โล
มีกุ้งลายเสือด้วย ครับ
ได้อะไรมั่งอ่ะ ยังไม่ได้เลยเหรอคะ
มาแล้วเรือ